ค่ะเช้าวันนี้วันที่ สอง ธันวาคมนะคะ ตัวเลขออกมาแล้วค่ะ ติดเชื้อเพิ่มวันนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะทำให้ตัวเลขผู้ป่วยสะสมของเราตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองล้านเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับ
เสียชีวิตวันนี้ สามสิบสาม รายนะคะ ก็คือลดลงจากเมื่อวานค่ะ หายป่วยวันนี้ค่ะ ห้าพันสี่ร้อยสอง รายค่ะ หายป่วยสะสมนะคะ สองล้านสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ ค่ะ รักษาตัวอยู่ตอนนี้ค่ะ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ค่ะ
ในยอดของผู้ติดเชื้อ นะ
ค่ะ
ในยอดของผู้ติดเชื้อที่ตัวเลขอยู่ที่ สี่พัน เนี่ยนะวันนี้จะเป็น สี่พัน ปลายเลยนะ
อืมใช่ใช่
สองวันที่ผ่านมาใน สี่พัน กลางๆใช่ไหม
เมื่อวานก็ สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก
เออวันนี้ สี่พันเก้า ใช่ไหม
ค่ะ ขยับขึ้นมา
ก็ขยับเพิ่มขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ
เอ ที เค วันนี้ค่ะพี่ถนอม
ครับ
เอ ที เค หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ตัวเลขสะสมของ เอ ที เค ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายเนี่ย สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้า คนแล้วนะคะ
ครับ
ให้ผู้ชมได้เห็นข้อมูล
ไปดูตัวเลขของโลกนะครับเริ่มต้นจากตัวเลขยอดรวมเป็น
ค่ะ
สองร้อยหกสิบสามล้านสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คนนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ติดเชื้อรวมกันวันเดียวเนี่ย ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยสิบเก้า ราย แล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วทั้งโลกนะครับ ห้าล้านสองแสนสามหมื่นสามพันสี่สิบหก ราย เมื่อวานตายพร้อมกันวันเดียวนะ เจ็ดพันหกร้อยสิบเจ็ด ราย ถือว่าสูงนะ
อืม ค่ะ
นะครับในวันเดียวเนี่ยนะครับ แล้วก็ยอดติดเชื้อกับเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า
อืม
แปลว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วเสียชีวิตเนี่ย สัดส่วนนี้ลดลง
ค่ะ
ตายน้อยลง
อืม
นะครับเหตุที่ตายน้อยลงเพราะว่าตอนนี้เราก็มีวัคซีนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็รู้จักโรคนี้มากขึ้น
อืม
และรวมถึงความรุนแรงของเชื้อด้วยหรือเปล่าผมตั้งเครื่องหมายคำถามไว้ก่อนนะ
ค่ะ
อเมริกาเมื่อวานนี้ติดเชื้อกันสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
เมื่อวานนี้นะคะ
หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ราย
เสียชีวิตก็พันกว่านะคะ
แล้วตายก็สูงด้วยนะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ
อืมคนอเมริกันในชวนกันติดเชื้อนี่รวมกันแล้ว สี่สิบเก้าล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสาม คนแล้วนะ
อืม
นะครับแล้วชวนกันตายกันเยอะเลยเนี่ยตอนนี้คนอเมริกันตายจากโควิดเนี่ย แปดแสนสามพันสี่สิบห้า คนแล้วนะครับศพแล้วนะ
ค่ะ
เออผมมันจะตายถึงล้านไม่อเมริกันเนี่ยนะ
ตัวเลขสูงมาก ต้องรอลุ้นนะคะพี่หนอมอืม
นะครับ แล้วก็ที่ติดกันอีกเยอะเมื่อวานนี้ก็คืออังกฤษนะครับ ยู เค สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบหก นะครับเสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
รัสเซีย สามหมื่นสองพัน เสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ตุรกี สองหมื่นห้าพัน เสียชีวิต สองร้อยเจ็ด ฝรั่งเศส สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบห้า เยอรมนี ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ เสียชีวิต สี่ร้อยแปดสิบห้า ราย
ค่ะ
โปแลนด์เสียชีวิต ห้าร้อยยี่สิบหก จากติดเชื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันยูเครน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าร้อย ติดเชื้อเสียชีวิต ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สเปนติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบเอ็ด เสียชีวิต สี่สิบสี่ ครับ น้องจิมมี่ครับ
ค่ะ แล้วก็
ดูอีกนิดนิดหนึ่งนะครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ย
เนเธอร์แลนด์
ล่างสุดเนี่ยเนเธอร์แลนด์ติดเชื้อ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เสียชีวิต หกสิบห้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทางเอเชียเราครับ
เนี่ยค่ะ อินโดนีเซียนะคะ เมื่อวานนี้ติดเชื้อเพิ่ม สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ เสียชีวิต สิบเอ็ด นะคะ ฟิลิปปินส์ค่ะ ติดเชื้อ สี่ร้อยยี่สิบห้า เสียชีวิต สี่สิบสี่ มาเลเซียนะคะ ติดเชื้อสูงนะคะ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียชีวิต ห้าสิบห้า ค่ะ
ครับ
ญี่ปุ่นนะคะ ติดเชื้อ เจ็ดสิบแปด เสียชีวิต หนึ่ง ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลคุณผู้ชมได้เห็น
ของเวียดนาม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเสียชีวิต
สูงนะคะเนี่ย
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เมียนมา สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสียชีวิต เจ็ด
ค่ะ
เกาหลีใต้ สามพันสามสิบ คนนะ ติดเชื้อแล้วเสียชีวิต
อืม
สี่สิบสี่ วันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเสียติดเชื้อถึง ห้าพัน กว่านะ เกาหลีใต้วันนี้เดี๋ยวรายงานนะ
ค่ะ
สิงคโปร์ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า เสียชีวิต แปด กัมพูชา ยี่สิบสอง เสียชีวิต ห้า จีนติดเชื้อ สามสิบเก้า ไม่มีผู้เสียชีวิตลาว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เสียชีวิต สี่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ถัดไปเนี่ยเขาจัดลำดับนะครับของเมื่อวานนี้ที่สบคเขาแถลงข่าวโดยคุณหมอทวีสินนะครับ
อืม เอาเป็นข้อมูล
คือจัดลำดับให้เห็นนะครับไล่ไล่ภาพถัดไปครับ
ยี่สิบ ลำดับแรกใช่ไหมคะ
ภาพนี้คือ ยี่สิบ ลำดับแรกของประเทศที่มีการติดเชื้อกันมากที่สุดในโลก
อืม
อันดับหนึ่งคือ
นี่แหละค่ะ สหรัฐนะคะ
อันดับสองเยอรมนี อันดับสามอังกฤษอันดับสามฝรั่งเศสนะ
ค่ะ
อันนี้ของเมื่อวานนะ
ค่ะ
อันดับสี่อังกฤษห้ารัสเซียหกตุรกีเจ็ดเนเธอร์แลนด์แปดโปแลนด์เก้า เชสเนีย
ใช่ไหมคะ
ประเทศอะไรนะ
เดี๋ยวขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้า
เช็กเชีย เออไม่คุ้นเลยนะเก้าเนี่ยนะแล้วก็สิบเบลเยียมนะสิบเอ็ดเวียดนามนะเวียดนามมาที่ลำดับสิบเอ็ดเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อิตาลีสิบสองยูเครนสิบสามสเปนสิบสี่บราซิลสิบห้าอินเดียสิบหกออสเตรเลียสิบเจ็ดกรีซสิบแปดสโลวาเกียสิบเก้าฮังการียี่สิบ
อินเดีย อืม
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ไทยแลนด์ค่ะ
ประเทศไทยเป็นอันดับยี่สิบเจ็ดของโลกที่ติดเชื้อเมื่อวานนี้สี่พันสามร้อยหก
ประเทศไทย อืม
ราย
ค่ะ
นะครับนี่ไล่ลำดับว่าติดเชื้อกันจำนวนเท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วก็ยอดของเมื่อวานนะ สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก รายนะครับเสียชีวิต
ค่ะ
สี่สิบสาม รักษากันอยู่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืม อาการหนักยัง
นะครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยสี่สิบ ค่ะ
ดูจากเส้นกราฟนะครับถัดไปเนี่ย
นี่แหละค่ะ
เส้นกราฟนี้เนี่ยมีอยู่สามสีนะครับสีฟ้าฟ้านั่นคือยอดผู้ติดเชื้อที่ผ่านมา
สี ฟ้า การรักษา
จากต่ำขึ้นมาสูงและพุ่งปรี๊ดเลยนะน้องจิมมี่เห็นไหม
สีฟ้านี่คือกำลังรักษาค่ะพี่หนอม
เอ่อคือที่ติดเชื้อครับ เนี่ยติดเชื้อที่ขึ้นมาสูงเนี่ย
อันนั้น ใช่ค่ะใช่ติดเชื้อแล้วกำลังรักษาอยู่ถูกต้องใช่
ฮะ กำลังรักษาใช่ติดเชื้อเนี่ยครับ
สูงนะคะเนี่ย
เพราะมันจะสูงสุดเนี่ยนะครับก็คือช่วงเดือนสิงหาคมนะของปีนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ค่อยๆพอขึ้นยอดเขาแล้วก็ลงต่ำมาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับส่วนสีเขียวก็จะเป็นสีของคนที่หายป่วยแล้ว
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับส่วนสีแดงก็คือเป็นผู้ป่วยรายใหม่
อืม
นะครับเนี่ยที่ขึ้นยอดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ
ค่ะก็จะสอดคล้องกันนะคะช่วงที่สูงก็จะสูงไล่เลี่ยกันนะคะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือผู้สูงอายุนะครับกับผู้ที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ อืม
อายุนะครับเป็นชายทั้งหมดยี่สิบห้ารายหญิงสิบแปดเป็นคนไทยสี่สิบสาม
เฉลี่ย
นะฮะ
อายุเฉลี่ยก็ห้าเดือนถึงหนึ่งร้อยปีค่ะ
ครับ
รักษาตัวนะคะก่อนเสียชีวิตก็คือต่ำสุดในสิบสี่วันนานสุดห้าสิบหกวันค่ะพี่ถนอม
ครับ แล้วก็ที่สาเหตุการติดเชื้อและเสียชีวิตนะครับอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงระบาดนี่สิบเก้าราย
ค่ะ
มีอาชีพเสี่ยงหนึ่งรายติดเชื้อจากคนใกล้ชิดนี่ยี่สิบสามนะ
คนรู้จักก็ยี่สิบสามเหมือนกันน่ะโอ
คนใกล้ชิดติดกันเนี่ยนะครับใช่ คนรู้จักยี่สิบสามเหมือนกันก็สูงนะครับ
้ ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในกรุงเทพสองรายสมุทรปราการหนึ่งรายนะครับโคราชกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิบึงกาฬอำนาจเจริญอุดรธานีนี่แปดราย
ค่ะ
อยู่ที่ตากชัยนาทเพชรบูรณ์เชียงรายพิษณุโลกนี่หกรายอยู่ภาคใต้สตูลยะลาพัทลุงปัตตานีตรังกระบี่สงขลานครศรีธรรมราชได้รวมกันสิบห้าราย
ค่ะ
อยู่ทางภาคกลางนะครับลพบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีตราดปราจีนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยาและระยองสิบเอ็ดราย
เนี่ย ค่ะ ให้เป็นข้อมูลนะคะ
ไปดูรายภาคครับ
รายภาคก็จะเริ่มจากภาคกลางก่อนนะคะ
เราอยู่ภาคไหนติดกันมากน้อยขนาดไหนนะ
อืม ค่ะกรุงเทพยังอันดับหนึ่งนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ค่ะกำแพงเพชรสิบเอ็ดชัยนาทแปดนครนายกยี่สิบเจ็ดนครปฐมหกนครสวรรค์สี่สิบเจ็ดนนทบุรีสี่สิบเก้าปทุมธานีสี่สิบเอ็ดพระนครศรีอยุธยาสี่สิบสี่พิจิตรสิบพิษณุโลกห้าสิบเอ็ดเพชรบูรณ์สามสิบห้าลพบุรีสามสิบสมุทรปราการหนึ่งร้อยสี่สิบสมุทรสงครามสิบค่ะสมุทรสาครสามสิบสระบุรีหกสิบสองสิงห์บุรีแปดสุโขทัยสองสุพรรณบุรียี่สิบเอ็ดอ่างทองสองอุทัยธานีสิบและเรือนจำหนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะ
ครับ อ่างทองน้อยสุดนะสองรายกับสุโขทัยนะ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
สมุทรสาครก็ขึ้นมาเป็นสามสิบแล้วนะ
ส่วนภาคตะวันออกก็มีจันทบุรีห้าสิบเจ็ดฉะเชิงเทราแปดสิบสองชลบุรีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดตราดสี่สิบเก้าปราจีนบุรีแปดสิบสามระยองสี่สิบสามสระแก้วห้าสิบสี่
ค่ะ
ภาคเหนือเชียงรายสามสิบเก้าเชียงใหม่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน่านสิบหกพะเยายี่สิบสี่แพร่แปดแม่ฮ่องสอนยี่สิบแปดลำปางสิบลำพูนเจ็ดสิบสามและอุตรดิตถ์สามรายครับ
ค่ะ ทางภาคอีสาน
ภาคอีสานบ้านน้องจิมมี่
ทางกาฬสินธุ์นะคะสิบสี่ค่ะขอนแก่นแปดสิบแปดชัยภูมิยี่สิบสองนครพนมเพิ่นเป็นศูนย์ดีค่ะหลายนะคะเนาะทางโคราชห้าสิบสามค่ะบึงกาฬสิบเก้าบุรีรัมย์ยี่สิบสองมหาสารคามสิบเจ็ดค่ะมุกดาหารสามสิบเก้า
ครับ
ยโสธรสามค่ะร้อยเอ็ดสิบเอ็ดเลยเนี่ยสิบคนค่ะศรีสะเกษยี่สิบเอ็ดสกลนครหนึ่งค่ะสุรินทร์สิบสี่หนองคายสิบสองหนองบัวลำพูสิบเจ็ดค่ะอำนาจกระศูนย์ค่ะอุดรสี่สิบสองส่วนอุบลนะคะสี่สิบหกค่ะ
ครับและภาคใต้นะครับกระบี่แปดสิบสามชุมพรหนึ่งร้อยตรังเก้าสิบเจ็ด นครศรีธรรมราชร้อยร้อยสี่ วันนี้นครศรีธรรมราชเนี่ยวันนี้นะ
อืมของเมื่อวานนี้เป็นสองร้อยสี่ค่ะวันนี้
ตัวเลขวันนี้เนี่ยสี่ร้อยสิบห้านะ
โอ้
นครศรีธรรมราชนะ
เพิ่มขึ้นมา
โอ้ยเยอะจริงๆวันนี้นครศรีธรรมราชเดี๋ยวทีมทีมงานขึ้นนครขึ้นมาด้วยนะ
เท่าตัวเลยนะพี่หนอม ค่ะ
นครศรีธรรมราชสองร้อยสี่นราธิวาสห้าสิบเจ็ดปัตตานีหนึ่งร้อยสิบเก้าพังงาสี่สิบแปดพัทลุงหกสิบสามภูเก็ตเก้าสิบสอง
ค่ะ
ยะลาแปดสิบเจ็ดระนองยี่สิบสามสงขลาสองร้อยเจ็ดสิบสตูลห้าสิบสองสุราษฎร์ธานีสองร้อยสี่สิบ
เท่ากันกับนครศรีเลยนะเมื่อวานนี้นะคะส่วนตะวันตกค่ะกาญจนบุรีห้าสิบตากเจ็ดสิบห้าประจวบนะคะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรบุรีสี่สิบสองราชบุรีหกสิบสามค่ะ
ครับ ครับ ดูภาพรวมสิบอันดับการติดเชื้อครับ
อืม ค่ะการติดเชื้อนะคะกรุงเทพอย่างที่บอกอันดับหนึ่งค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่สงขลาสองร้อยเจ็ดสิบค่ะอันดับสองนะสุราษฎร์อยู่อันดับสามค่ะสองร้อยสี่สิบนครศรีธรรมราชสองร้อยสี่ค่ะชลบุรีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเชียงใหม่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดสมุทรปราการหนึ่งร้อยสี่สิบปัตตานีหนึ่งร้อยสิบเก้าประจวบอันดับเก้านะคะอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ชุมพรหนึ่งร้อยค่ะ
ดูของนครวันนี้ทีมงานขึ้นของนครวันนี้เลยนี่
อืม
โอ้ยเห็น
สี่ร้อยสิบห้ารายเลยพี่ถนอม
เห็นตัวเลขสีแดงเนี่ยนะนะมันบาดหัวใจเหลือเกินนะ
โอ้โห
นะครับ
เนี่ยค่ะก็อยู่ในจังหวัด
สี่ร้อยสิบห้าอยู่ที่ไหนบ้างน้องจิมมี่
อยู่ใน ในจังหวัดเนี่ยสี่ร้อยสิบเอ็ดรายนะคะเรือนจำหนึ่งรายค่ะผู้ป่วยคืนถิ่นสามรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะหนึ่งรายค่ะ
ครับ อื
ก็ติดเชื้อใน
ม
ติดเชื้อเพิ่มเห็นบอกว่ายี่สิบเอ็ดอำเภอเลยนะพี่หนอม
โควิดนครศรีธรรมราชยังหนักหน่วงทีเดียว
อืม ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่จะเรียนย้ำคุณผู้ชมนะครับเรื่องของเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนออมิครอนโอหรือว่าโอมิครอนเนี่ยแล้วแต่จะพูดจะเรียกกันแล้วตอนนี้นะ
อืม ค่ะ
นะครับ ความรุนแรงของสายพันธุ์นี้นะครับอาการนะคุณผู้ชมดูอาการนะครับ เบื้องต้นไม่พบความแตกต่าง บางรายระบุว่ามีอาการปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลียไม่สูญเสียการรับกลิ่นรส
อืม
อาการไม่รุนแรง
ค่ะ
การระบาด คาดว่าจะเพิ่มขึ้นแทนที่สายพันธุ์เดลต้าในเซาท์แอฟริกาแพร่ได้อย่างรวดเร็ว นะครับ แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นกว่าอะไรเนี่ยไวท์ไทยยังไม่มีข้อมูลหลักฐานยืนยันความรุนแรงก็ยังไม่มีข้อมูลผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าวัคซีนยังสามารถป้องกันความรุนแรงได้ระยะฟักตัวยังไม่มีข้อมูล
ค่ะ
ผลต่อภูมิคุ้มกันอาจหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้ยังมียังมีนัยสำคัญพบว่ามีโอกาสติดเชื้อซ้ำได้สูงขึ้นแปลว่าติดแล้วติดอีกได้
อืมเนี่ยแหละ
วัคซีนนะครับยังไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันจะป้องกันเชื้อนี้ได้หรือไม่
เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ต่างๆนะ
อ่า ก็อย่างนี้นะผมว่านะน้องจิมมี่ครับ
ค่ะ
ขอให้เป็นอย่างที่ผมจะวิเคราะห์ตอนนี้ไปนะ
ยังไงคะพี่หนอม
ตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าว บางฉบับหนังสือพิมพ์ไทยพาดหัวข่าวว่าโรคโรคมฤตยูนรกร้ายพาดหัวข่าวงี้เลยนะหนังสือพิมพ์ไทยเลยนะ
ได้ฟังอย่างนี้ก็ กลัวละค่ะ
ใครไม่รู้ที่ไปที่มาอ่านหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยก็ตกใจแล้วนะขี้ไปอยู่บนหัวแล้วล่ะ
อ่า ตระหนกไปแล้วนะ
อืม
นะคะ
แต่ว่าถ้าผมฟังจากข้อมูลจากแอฟริกา นะครับแอฟริกาใต้ เมื่อวานนี้ดูข่าวต่างประเทศนะ
ค่ะ
ทาง ผมไม่แน่ใจว่านายกหรือประธานาธิบดีนะของแอฟริกาใต้ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้เมื่อก่อนนี้ก็เนลสันแมนเดลาประเทศนี้นะ
อืม ค่ะ
คนมีทั้งผิวดำผิวขาวประเทศนี้ นะครับ เอ่อแกบอกว่าไอ้เชื้อนี้เนี่ยตามข้อมูลก็คือพบที่แอฟริกาใต้เนี่ย เป็นครั้งแรก
อืมที่
เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายน
ค่ะที่มีการถอดพันธุกรรม
ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องค์การอนามัยโลกก็ออกมาเตือนว่าเป็นเชื้อที่น่ากังวล
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอยี่สิบถัดมาอีกสองวันก็ปรากฏว่าประกาศว่าเป็นเชื้อที่มีความเสี่ยงสูง
อืม
ต่อการแพร่ระบาด
น่ากังวล
ประเทศทั้งหลายก็ ออกมาตรการ อิสราเอลปิดพรมแดนห้ามเข้าเลย
ค่ะ
ญี่ปุ่นปิดประเทศห้ามเข้ายกเว้นคนตัวเองจะกลับมาเท่านั้นเองนะครับประเทศไทยเราก็ห้ามแปดประเทศในแอฟริกาที่มีการระบาดใช่ไหม
อืม ก็มีมาตรการ ใช่ค่ะ
หลายประเทศก็ทำเหมือนกันหมดนะครับ ปรากฏว่าผู้นำของแอฟริกาใต้แกก็บอกว่าอย่างนี้ไม่เป็นธรรม
อืม
ไม่เป็นธรรมกับแอฟริกาใต้ เราตรวจเชื้อนี้เจอแล้วเรามาบอกกับชาวโลกพอเราบอกชาวโลกเสร็จปั๊บชาวโลกกลับมาป้องกันปิดกั้นไม่ให้คนของเราไปเนี่ย
อ่า
เศรษฐกิจเราก็พังสิ
ใช่ค่ะ
เออแกก็พูดอย่างนี้นะผมผมเห็นด้วยกับแกเลยนะ
ในมุมของท่านนะ อืม
ทีนี้พอมุมแบบนี้เนี่ยมันทำให้ว่า ทำให้ในเวลาต่อมาก็มีคนคิดว่าอันประเทศเดี๋ยวไปเจอประเทศไหนประเทศนั้นจะปกปิดข้อมูลเลย
อ่า
พอพอพอสมมุติอะประเทศกอไก่บอกว่าเราพบผู้ติดเชื้อโอไมครอนแล้วในประเทศนะ
ถ้าประกาศออกมา
ห้ารายสิบรายเดี๋ยวจะมีประเทศบอกห้ามประเทศกอไก่เข้าประเทศเรา
โดนปิดกั้นไปซะงั้นเออ
โดนปิดกั้นอ่า
นี่ก็น่าน่าน่ากังวลนะพี่หนอมบางคนเอ๊ะบางประเทศจะปิดหรือเปล่าพี่หนอมบอก
มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนมันไวต่อความรู้สึกมากเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าถ้าถ้าคิดวิเคราะห์แบบแบบผมแบบตื้นๆนะ ไม่ไม่เอาอะไรเชิงลึกมากมายเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยจากข้อมูลที่บอกว่าอาการเนี่ยเบื้องต้นไม่พบความแตกต่างบางรายระบุว่า มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนเพลียไม่สูญเสียการรับรู้กลิ่นรส
อืม
แล้วก็อาการไม่รุนแรง
นี่สิคะ มันก็อาจจะเหมือนไข้หวัด
เมื่อก่อนเนี่ยสายพันธุ์จี
ที่บอก อืม
ป่วยหนักและตาย สายพันธุ์จีใช่ไหม
ที่บอกอาการมา
อ่าสายพันธุ์จีนะแล้วก็จากจีก็มาเป็นเดลต้ามายึดแทนจีใช่ไหม เดลต้าปัจจุบันนี้ใช่ไหมยึดแทนยึดครองหมดเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ทั่วโลกนะสายพันธุ์ที่ตรวจพบเยอะๆเนี่ย
อ่าที่ยึดครองแหละ
มากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ผมว่าเดลต้าเนี่ยอาการของเดลต้าคืออะไร
เนี่ยค่ะพี่ถนอมก็ยังมีอาการ มีไข้ไอเจ็บคอแล้วก็
อ่า
ไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่ได้รับรสอยู่
แน่นหน้าอก
ใช่มีอาการรุนแรงและติดเชื้อง่าย
เห็นไหม ไอ้นี่มันน่าจะหนักสุดแล้ว
แล้วข้อมูลก็บอก
แล้วพอมาเชื้อตัวนี้เนี่ยก็แค่เพียงว่าเนี่ยอ่อนเพลีย
ค่ะ มีกล้ามเนื้ออ่อนเพลีย
ไม่สูญเสียลิ้นอะไรเงี้ยนะอาการไม่รุนแรงแต่ว่ามันแพร่ระบาดเร็ว
อืม ค่ะ
ผมกลับรู้สึกว่าอาการมันน้อยแต่แพร่ระบาดเร็วเนี่ยมันน่าจะเป็นผลดี
ก็คือไม่รุนแรงมากถึงกับเสียชีวิตอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่า
คือมันเสียชีวิต
ไม่ไม่มีปัจจัย
ตอนนี้ก็มีรายงานข่าวเมื่อวานสบคก็บอกมีผู้เสียชีวิตแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะ
ใช่ใช่ มีเสียชีวิตแล้วค่ะใช่
เพราะงั้นหนึ่งคือว่าติดเชื้อนี้แล้วแล้วอาการไม่รุนแรง
อืม
นะครับไม่มีตรงไหนเลยที่บอกว่าถ้าเหมือนกับเดลต้า หนึ่งอาการไม่รุนแรงนะ
ค่ะ
สองติดเชื้อง่าย แล้วคุณหมอยงบอกว่ามันจะมาแทนที่เดลต้า
อืม
ผมว่าดี
ค่ะ
ถ้ามันแทนที่เดลต้ามันผมว่าดี
ข้อแรกก็คือถ้าแนวโน้มเขาอาการไม่รุนแรงเออ
ก็ไม่แรงไง ก็ไม่แรงไง
ค่ะ
เออ แล้วไอ้เดลต้ามันแรงแล้วมันตายเร็วง่ายไง
ใช
สิบสี่วันตายนะบางคนสองวันสามวันไม่รู้ว่าติดเชื้อด้วยซ้ำไปตายแล้วอ่ะ
่ อืม ค่ะ
เอ อเพราะฉะนั้นถ้ามันติดเชื้อเร็วนะครับแล้วก็มันไม่แรงแล้วมันมาแทนเดลต้าได้เดลต้าได้มันก็น่าจะดีกว่าเดลต้าไม่ใช่เหรอ
อืม นั่นสิคะ
เอออันนี้มองแบบมุมผมนะมองแบบตรรกะแบบนี้นะ
อืม เพราะทุกอย่างยังเป็นข้อมูลใหม่อยู่นะนะคะ
ยังต้องสืบค้นกันต่อไปก็ต้องดูระยะระยะเดี๋ยวกลางๆนะครับว่า
เราต้องศึกษา ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย มันมันจะหนักขึ้นไหม
ค่ะ
นะครับถ้าอาการมันไม่หนักไอ้นี้มันมันกำลังบอกว่าไงครับมันกำลังบอกว่าเชื้อไวรัสจากที่ติดเชื้อจากจีนนะแบบจีนนะสายพันธุ์แบบจีนนะมาเป็น
ค่ะ อืม
G ใช่ไหม
อื
G แล้วมาเป็นเดลต้าใช่ไหม
ม เนี่ยที่เป็นปัจจุบันอยู่เนี่ย
เอออะไรพวกนี้นะที่มันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่นะ
อ่า ตอนนั้นก็ยังมีมิ้วออกมาที่หายไป
แล้วสุดท้ายตอนนี้จากแรงขึ้นของเดลต้าจากแรงสุดคือเดลต้าแล้วกลายมาเป็นโอไมครอนแล้วสมมุติว่ามันไม่แรงก็แสดงว่ามันลดความรุนแรงขึ้น
ค่ะ อืม อ่า
แล้วสุดท้ายมันจะต้องหายไปไหม
นั่นสิคะ
หรือมันยังอยู่นั่นแหละแต่มันไม่แรงแล้ว
อืม
ติดได้แค่ไอ้นิดๆหน่อยๆกินยารักษาหาย
เหมือนมิ้วไงพี่หนอมที่ตอนนั้นก็บอกว่าพบเชื้อใหม่น่ะของมิ้วอ่ะที่หายไปแล้วอ่ะเนาะ
เอ อมันจะเป็นอย่างนั้นไหมมันถึงเข้ารอบไหมเพราะว่านี่เราเจอโรคนี้ตั้งแต่ต้นหกปลายหกสองนะธันวาหกสองนะครับมาหกสามทั้งปีหกสี่ทั้งปี
เออ จ้ะ อืม
หกห้าต้นต้นกลางๆก็ถ้าเชื้อโอไมครอนมาแล้วมันไม่แรงนะ
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะแล้วมันยึดครองพื้นที่แทนเดลต้าไปได้นะแล้วมันไม่แรงแล้วนะ
อืม ค่ะ
ผมมองในแง่ดีว่ามันน่าจะดีนะ
อืม
ดีกว่าเดลต้ามันยังอยู่
ค่ะ
เออถ้าเชื้อถ้ามันกลายพันธุ์เป็นตัวใหม่แล้วมันไม่แรง
เดลต้านี่ก็คือ ค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็ไม่มีมีหรือน้อย
อืม อืม
รักษาก็ไม่ยาก
ค่ะ
เออมันก็น่าจะดีกว่าตัวเก่าที่แรงและตายนะครับอันนี้มองแบบผมนะอาจจะผิดถูกยังไงคุณผู้ชมก็ก็ดูจากข้อมูลที่ทางการแพทย์ก็ออกมา
เหมือนมันจะสกัดออกไปอ่า ค่ะ สำคัญที่สุดคุณผู้ชมยังคงต้องยกการ์ดให้สูงนะคะ เพราะว่ามาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขสบคที่ได้แถลง
ครับ
จันทร์พุธศุกร์เนี่ย อยากให้คุณผู้ชมได้เตรียมตัวป้องกันตัวเอง ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มได้ถึงห้าทุ่มอะไรยังไง อยากให้ป้องกันตัวเองให้มากที่สุด โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลในปลายปีนี่แหละค่ะ หลายๆคนไปเที่ยวพี่หนอมเทศกาลในหลายๆจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะ
อืม
ก็อยากให้ย้ำเรื่องมาตรการ
จะแรงหรือหรือเบาลงก็ต้องป้องกันเหมือนเดิมอย่างที่จิมมี่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ พี่หนอมยกกาดยังไงนะ วันนั้นพี่หนอมบอกว่าถ่ายรูปขึ้นยกกาด
นะ ก็นี่แหละใส่หน้ากากนะใส่หน้ากาก
ต้องยกยังไงนะสูงแค่ไหนต้องสูงแค่ไหน
ใส่หน้ากากนี่ใส่หน้ากากป้องกันนะเนี่ยไปไหนก็มีเนี่ยเนี่ยไปไหนก็พกติดตัว
<laughs> ใช่ เนี่ยต้องพกค่ะ
ขวดเล็กๆไม่พอต้องใช้ขวดใหญ่
พี่หนอมยังคงต้องนี่
เออใช่ก็ยังต้องป้องกันแล้วผมก็ไม่ไปไหนเลย
ยังต้อง ป้องกันอยู่นะคะ สำคัญมากๆนะคะ
อืมไม่ไปยุ่งกับใครใครไม่ยุ่งกับเรา อืมทุกวันทุกเย็นกลับบ้านไปก็เลี้ยงแต่นกเออ
<laughs> นะคะ เลี้ยงนกปลูกต้นไม้ในรอบบ้าน
อืมแค่นั้นพอ
ค่ะ
นะครับ อาหารอยากได้อยากกินอะไรก็สั่งมามาถึงบ้านหมดอืมไม่มีตังก็ไม่ต้องกินอืม
อยู่อย่าง
ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขตามตามชาวต่างชาติและคนไทยที่เดินทางมาจากแปดประเทศนะ
พอเพียง อืมใช่ค่ะ
นะครับจำนวนสองร้อยห้าสิบสองคนคือตอนก่อนหน้านี้มันมาประมาณสักสามร้อยกว่าคนเฉพาะในพื้นที่ตรงนี้นะ
อืมอืม
นะครับพื้นที่จุดเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าก็มาพบแล้วส่วนหนึ่งนะครับต่อมาตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ใช่นะ
อืม
นะครับอันนี้ก็ส่งข้อมูลคือโดยโดยโดยช่องทางการติดต่อเนี่ยเขาส่งข้อมูลเขาอีเมลเขาส่งข้อมูลไปติดต่อเขาโดยตรงแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับทางตำรวจเองก็เข้มงวดกวดขันเรื่องนี้
อืม
นะครับกลุ่มเสี่ยงแปดประเทศที่มานะครับสองร้อยห้าสิบห้ารายเนี่ยออกจากประเทศกลับบ้านไปแล้วสามเหลือสองร้อยห้าสิบสองนั้นยังคงค้างอยู่ในประเทศไทยนี่ก็ติดตามได้แล้วสิบเอ็ด
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ตามมาตรวจเสียใครไม่มาไม่ได้นะเดี๋ยวผิดพรบนะ
ในแบบ sandbox
โรคติดต่อ
อืม sandbox นี่ สิบเอ็ด นะติดตามได้พี่หนอมแล้ว quarantine สิบสอง ที่ติดตามได้นะคะ
อืม
ก็รวมข้อมูลติดตามได้แล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม นะคะ ใน แปด กลุ่มเสี่ยงที่เป็นแปดประเทศที่บอกไปนะคะ
ครับ